ไปเหอะไปเที่ยวเมืองไทย สะดวกสบายก็บ้านเรานี่นา ไปไหนก็คุ้นชินภาษา กับข้าวกับปลาก็ถูก
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราพบกันที่บ้านของเรานะคะ ก็คือประเทศไทยนั่นเองนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะได้ทราบตำแหน่งที่ตั้งของประเทศไทยนะคะ นักเรียนควรจะได้ทราบถึงเส้นแบ่งโลก เสียก่อนนะคะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะคะเรามาดูเส้นแบ่งโลกกันเลยนะคะ ที่สำคัญสำคัญเลย มันมีอยู่2เส้นก็คือเส้น latitude latitude เส้นแรกเป็นเส้น equator นะคะ ลากผ่านจากทิศ ตะวันตกสู่ทิศตะวันออกนะคะ แบ่งเลยครึ่งหนึ่งนะคะ ถ้าประเทศไหนอยู่ เหนือเส้น equator เราเรียกว่าประเทศนั้นอยู่ ในซีกโลกเหนือ แต่ถ้าประเทศไหนนะคะอยู่ใต้เส้นศูนย์สูตร เราเรียกว่า ซีกโลกใต้ นะคะ อีกเส้นหนึ่งนะคะเป็นเส้นที่ลากผ่านแกนนะคะจากทิศเหนือลงสู่ทิศใต้มันคือเส้นลองจิจูดนะคะเป็นเส้นที่แบ่งนะคะระหว่าง ซีกโลกตะวันตก ซีกโลกตะวันตกและซีกโลกตะวัน ออกนะคะ เส้น equator หรือเส้นศูนย์สูตรหรือเส้น latitude เส้นเนี้ยที่คุณครูโยงออกมาให้นักเรียนเห็นเป็นเส้นผ่าโลกอันเนี้ย มันมีความยาวถึง 40,000 นะคะ76 กิโลเมตรนะคะ40,076 กิโลเมตรส่วนเส้นลองติจูดนะคะที่ลากผ่านจากแนวทิศ เหนือมาสู่ทิศใต้อันนี้นะคะมีความยาวถึง 12,714 กิโลเมตรนะคะ วันนี้เราทราบสองเส้นแล้วก็คือเส้น latitude และเส้น longitude นะคะ ในชั่วโมงต่อไปนะคะ
ปากถูกใจ
เราก็จะมาดูตำแหน่งที่ตั้งของประเทศไทยกันนะคะ
ไปชิวชิว และชอบชมวิว
ตรงที่ครูล้อมกรอบให้
ที่
ว่าจะอยู่ในเส้น latitude longitude ที่เท่าไหร่
เมืองไทยกัน
พบกันชั่วโมงหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ